อ้าวไปไหนมาแม่
แม่ว่าจะมาขอเงินน้องปาย
เอาขอเงินไปทำอะไรอะแม่
ก็ไปหาใช้เล่นๆนี่แหละแม่ไม่มีเงินใช้ตั้ง 20 ล้าน
แม่ แม่ นี่ใช้เล่นๆ20 ล้านเหรอแม่
ก็ไม่แม่มีติดกระเป๋าบ้างอยู่หรอก
อ๋อติดกระเป๋า20 ล้านก็คือเอาไปทำอะไรนะ
เอาไปใช้
เอาไปใช้ได้มีเงินเดี๋ยวเอาเงินมาให้รอก่อนแป๊บหนึ่งนะ
20 ล้านนะ
เอาสบาย เนี่ยอยู่ในซองนี้ทั้งหมดอาจจะได้มากกว่า20 ล้าน ลองเปิดดู
ทำไมมันเป็นแปลกๆ
นี่
20 ล้าน
ถึงไหม ใบละ6
ขอเงินที่ชัวร์ๆได้ไหมเอาชัวร์ๆกว่านี้
นี่แหละมันอยู่ที่ความตื่นเต้นความเร้าใจมันอยู่ในใบกระดาษ